กดไลค์กดติดตาม Ghost Pantip จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องศพปลายนา ประสบการณ์ลี้ลับในตอนนี้เป็นเรื่องราวของ นินเด็กเลี้ยงควายตัวแสบ เขามีนิสัยขี้เล่น ชอบหยอกเย้าชาวบ้านไปทั่ว ซึ่งชาวบ้านก็เอื่อมระอา และรู้ดีว่าเด็กคนนี้มันเชื่อถือไม่ได้ ครั้งหนึ่ง นินเคยหลอกให้ตามั่นไปเฝ้าควายให้ โดยบอกว่าที่นาของเขามีหนูนาอยู่มากโข นินบอกตามั่นว่า ตา เห็นรูที่คันนานั้นไหม เมื่อกี้ผมเห็นมันเข้าไปในรู ถ้าตาอยากจับมันก็ต้องเฝ้าปากรูนั้นไว้ แล้วดูควายให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมมา พูดจบ นินก็หนีไปเล่นน้ำที่สระท้ายนาอย่างสบายใจเฉิบ เหตุการณ์ในครั้งนั้นตามั่นมารู้ที่หลังว่าโดนหลอก ซึ่งแกก็นั่งเฝ้าหนูออกมาจากรูอยู่นาน จนนินกลับ สุดท้ายนินเผยความจริงว่าเขาโกหกตามั่น ไม่มีร็อกหนูนา ตามั่นได้ยินแบบนั้นก็โกรธ เลยถือกิ่งไม้ไล่ตีทันที นินก็วิ่งหนีจนคนแก่เหนื่อยและหยุดไล่ไปเอง หลังจากนั้นไม่นานมีอยู่วันหนึ่ง ยายลำดวนซึ่งเป็นเมียตามั่น แกได้ไปที่นาเพื่อเอาห่อข้าวไปส่งให้ตามั่น พอไปถึงเถียงนา เจอตามั่นนั่งทอดสายตามองไปที่นาของเจ้านิน ยายลำดวนก็ชวนตามั่นกินข้าว แต่แล้วจู่ๆเด็กเลี้ยงควายเจ้าเล่ห์ก็วิ่งมาหาทำหน้าตาตื่นแล้วพูดว่า ยายลำดวน ตามั่น ไปดูที่สระน้ำนาผมสิ ผมเจอศพคน ตามั่นเลยตบหัวเด็กเลี้ยงควายไปทีหนึ่งปาบ แล้วพูดว่า เอ็งอย่ามาหลอกพวกข้า คนกำลังกินข้าว มาพูดเล่นเรื่องศพอะไร มันใช่เรื่องพูดเล่นไหม ส่วนเจ้านินก็ยืนยันเสียงแข็งว่าเจอศพจริงๆ สองตายายก็ไม่สนใจ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึงตอนเย็นจวนค่ำ ยายนวลซึ่งเป็นยายของนินก็มาหาตามั่นกับยายลำดวนที่บ้านซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน มาถามว่าเห็นเจ้านินบ้างหรือเปล่า ป่านนี้ยังไม่กลับบ้านเลย ยายลำดวนก็บอกว่า ตอนเที่ยงฉันเจอไอ้นินอยู่ที่นา มันมาบอกพวกฉันว่ามันเจอศพคนที่สระน้ำนาแก ไม่รู้มันพูดจริงพูดเล่น ยายนวลเริ่มใจคอไม่ดีเมื่อได้ฟังที่ยายลำดวนบอกแบบนั้น ความวุ่นวายใจประดังด้วยความเป็นห่วงหลาน ยายนวลจึงไปขอแรงชาวบ้านให้ช่วยพาไปดูที่สระปลายนา อยู่ๆตามั่นก็ตะโกนออกมาว่า วุ่นวายกันจริงๆเว้ย เด็กคนนี้ ใครจะไปก็ไป ข้าไม่เชื่อมันหรอกว่ามีศพ มันหลอกชาวบ้านกี่รอบแล้ว ข้าจะนอน แกไปชวนบ้านอื่นเถอะ ยายนวลจึงไปขอแรงชาวบ้านคนอื่นๆ จากนั้นก็พากันยกโขยง มุ่งตรงไปที่สระน้ำปลายนา เวลาประมาณทุ่มกว่าๆ ทุกคนก็พากันไปถึงสระน้ำ แม้ว่าทุกคนจะไม่ค่อยเชื่อไอ้เด็กเลี้ยงควายคนนี้ก็ตาม เมื่อทุกคนไปถึง ชาวบ้านคนหนึ่งได้ส่องไฟฉายไปที่สระ พระคุณช่วย พวกเขาเจอศพคนอย่างที่นินบอกจริงๆ เป็นศพคนนอนคว่ำหน้า ลอยมาติดตรงกอบัวริมฝั่งพอดี เห็นแบบนั้นชาวบ้านก็แตกตื่น ต่างบอกว่า เออ รอบนี้ไอ้นินมันพูดความจริงเว้ยเฮ้ย ว่าแต่นี่ศพใครกันล่ะ ทำไมรูปร่างมันดูคุ้นๆ ชาวบ้านคนหนึ่งเดินไปหากิ่งไม้เพื่อเอามาเกี่ยวศพขึ้นฝั่ง ยายนวลเริ่มใจคอไม่ดี เมื่อชาวบ้านค่อยๆเขี่ยพลิกหน้าศพขึ้นมา ยายนวลถึงกับร้องไห้โฮทันที เหมือนรู้ แต่แล้วจู่ๆ ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งวิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาหา แล้วตะโกนบอกว่า เจอไอ้นินแล้วครับ มันไปนั่งร้องไห้อยู่ข้างโบสถ์ เป็นจังหวะที่ชาวบ้านพลิกศพขึ้นมาพอดี อ้าว นี่มันศพตามั่นนี่หว่า หลังจากนั้นชาวบ้านก็ไปซักเอาความจริง เจ้านินก็เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาว่า <laughs> พอผมไปเล่าให้ยายลำดวนกับตามั่นฟัง ว่าเจอศพ แกก็ไม่เชื่อ ผมเลยกลับไปเอาไม้เขี่ยดู ถึงได้รู้ว่าตามั่นตายแล้ว ผมกลัว พอผมวิ่งกลับบ้านก็เจอตามั่นยืนตาถลนอยู่ ผมไม่รู้จะไปไหน เลยวิ่งมาวัดครับ ส่วนยายลำดวนพอกลับไปที่บ้านก็ไม่เจอผัวแล้ว แกไม่อยากจะเชื่อ แต่นั่นคือศพตามั่นจริงๆ ชาวบ้านคาดว่าแกคงลงไปหาปลาแล้วพลาดจมน้ำตาย